ดูแลแผนกผู้ป่วยติดเชื้อที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมก็
อืม
ก็เป็นหัวหน้าแผนกนะครับผมแล้วก็คุณแม่ตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วคุณแม่ก็ลุยตลอดนะครับเพราะว่าสี่ทุ่มเที่ยงคืนผู้ป่วยเข้าแม่ก็ต้องไปเช็คไปตรวจอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็พอมารอบนี้นะครับแม่ แม่ก็ทราบข่าวมาว่า ทางสาธารณสุขจังหวัดของกาฬสินธุ์นะครับผมก็ รับสมัครอาสาสมัครนะครับผมที่จะมาช่วยนะครับผมเป็น เป็นแบบว่า
ก็
นักรบเสื้อกราวอะไรครับมาคัดกรองแล้วก็มาช่วยดูแลทีมแพทย์ด้วย แล้วก็ได้รับอาสาสมัครมาเจ็ดวันนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดครับผมแล้วก็จะมีทีมที่อยู่ต่อด้วยนะครับแต่คุณแม่อยู่แค่เจ็ดวันครับผม
อืม อืมจริงๆที่ผ่านมาคุณแม่ได้ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ
ใช่ครับ
มาก่อนไหมคะ
มีครับ มีครับก็ที่กาฬสินธุ์ตอนนั้นมีอยู่ หนึ่งรายนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็มาจากต่างประเทศมั้งครับ
อืม อืมอืม
หรือว่าผมก็ไม่แน่ใจมันนานมากแล้วนะฮะหรือว่ามาจากสนามมวยจำไม่ได้ตอนนั้นนะฮะคุณแม่ก็เข้าไปเช็คอาการแล้วก็คุณแม่ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับทางโควิดเยอะพอสมควรเพราะคุณแม่ก็มาอบรมตลอดนะครับเพราะว่าเป็นสายอาชีพของคุณแม่แล้วก็ หน้าที่ของคุณแม่ที่จะต้องไปบอกต่อกับชาวบ้านในการป้องกันหรือว่าบอกกับทีมแพทย์เวลาใส่ชุดใส่อะไรเงี้ยแล้วก็ตรวจเช็คอุปกรณ์ความพร้อมในการเข้าไปตรวจ
อืม
ครับผม
จริง
จริงเราเป็นห่วงคุณแม่ตอนที่มาที่
ๆมันมันเป็นพื้นที่สีแดงด้วยเลยว่า
อันเนี้ยพื้นที่สีแดงด้วย
ผมไม่ทราบมาก่อนครับ
อืม
คือ <laughs> ตอนแรกแม่บอกว่าน้องสาวผมบอกว่าแม่ถึงอยุธยาแล้วนะผมก็คิดว่าจะมาหาผมมาที่กรุงเทพ ผมก็เลยถามแม่แม่จะแวะมาแม่มากรุงเทพกี่วันแม่บอกไม่ได้ไปอ้าวแม่ไปไหนอ่ะ ไปมหาชัยผมก็ตกใจ
อืม
เอาแม่ไปทำไม อ๋อแม่มาแม่ก็เลยส่งส่งมาให้ดูว่าเขามีอาสาสมัครมา
อืม
จากสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ก็ส่งตัวแทนมาสองคนก็คือคุณแม่แล้วก็แพทย์อีกหนึ่งท่าน
อืม
นะครับผมแล้วก็ ก็เลยตกใจนิดนึงว่าแบบแม่แม่มาพื้นที่สีแดงแม่ แม่มาทำอะไรผมก็ถามแม่มาทำอะไร แม่ก็ไปช่วยเขาไปช่วยเขาตรวจไปช่วยทีมแพทย์ที่เขาอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วที่เขาเป็นแบบว่าศูนย์เขาเรียกว่าที่ที่ศูนย์
อืม
คัดกรองอะครับ
อืม
อ่าค่ะ
แต่ละศูนย์แต่ละศูนย์นะครับ ก็แม่ก็มาช่วยเขา แล้วก็เป็นมาเป็นอาสาสมัครครับผมก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว
จริงๆเป็นห่วง
ครับ
เป็นห่วงขนาดไหนบ้างตอนนั้น
ไหมคะว่า ต้องให้แกดูแลตัวเองระมัดระวังอะไรยังไง
ได้บอกเขาไหมว่าต้องดู
โอ้ที่บ้านเป็นห่วงมาก <laughs> ที่บ้านเป็นห่วงเช็คตลอดแม่อยู่ไหนแม่ทำอะไรแม่ใส่ชุดดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อาการเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างเมื่อเช้าผมก็โทรไปหาคุณแม่แม่ก็
ยังไง
แม่ก็ว่าโอเคตอนนี้ก็ตรวจได้ ได้เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ที่มหาชัยก็ยัง ยังเป็นแบบว่าพื้นที่สีแดงอยู่แล้วก็ อาจจะต้องดูว่าเขาจะ เขาจะ ผ่อนปลนเมื่อไหร่ในการในการดูแลเขตแต่ละเขตต่างๆนะครับแต่ว่าผมคิดว่า แม่บอกว่าน่าจะถึงประมาณสิ้นเดือนเลยอะไรเงี้ยครับ ครับแต่ก็เป็นห่วงแม่อยู่เพราะว่าแม่ก็ ก็ อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย